เรื่องของโมเดล eCommerce หรือว่าธุรกิจออนไลน์ ซึ่งเป็นตัวใหม่ค่ะ เขาชื่อว่า MassOrder ค่ะ ซึ่ง MassOrder เป็น eCommerce ของคนไทยนะคะ หลายคนแบบผวากลัวนึกว่าจะเป็นของต่างประเทศอีกแล้ว เป็นของคนไทยนะคะ ซึ่งเราจะพูดคุยกับคุณกิตติ พรศิวกิจ ซี อี โอ ของ MassOrder เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า Business Model หรือว่าโมเดลธุรกิจของ MassOrder เป็นอย่างไร แล้วก็ ทุกท่านที่ฟังรายการอยู่อาจจะร่วมทำธุรกิจกับเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสวัสดีคุณกิตติและพูดคุยกันเลยค่ะ คุณกิตติคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แอดนะครับ สวัสดีคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ก็ยินดีด้วยสำหรับตำแหน่ง ซี อี โอ นะคะ
ขอบพระคุณมากครับ
<laughs> ค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปเจาะ business model ของ MassOrder ค่ะ คุณกิตติมองเห็นโอกาสยังไงคะถึงเข้าสู่ธุรกิจ eCommerce ทั้งที่การแข่งขันมันค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ
ครับ ก็ที่จริงพื้นฐานผมเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมด้านดิจิทัลนะครับ มา
อืม
ตั้งแต่ปี สองพัน แล้วนะครับ ยี่สิบ นับไปนับมานี่ปีที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็เห็นถึงกระแสการเปลี่ยนแปลงนะครับของ อุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งทั้งในฝั่งของท่องเที่ยวแล้วก็ในฝั่งของ eCommerce นะครับ จนกระทั่งเรามาเห็นถึง เรียกว่าเป็นจุดตัดนะครับของการที่ สามารถที่จะดำเนินธุรกิจ eCommerce ได้นะครับ แบบ ที่เรียกว่า มีความเสี่ยงน้อย <laughs> มีความเสี่ยงน้อยหมายความว่า พฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับ ของตัวผู้ซื้อเองนะครับ ก็มีการรับรู้ถึง ประโยชน์ของการใช้ eCommerce นะครับ จนมีผู้ใช้เนี่ยนะครับ ขึ้นมาอยู่ที่หลักประมาณสักหนึ่งในสี่นะครับ ในประเทศไทยนะครับ จากยุคแรกๆเนี่ยนะครับ user ที่เป็น eCommerce เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในฝั่งของผู้ขายนะครับ ก็ยังไม่ค่อย ให้ความสนใจในการขายสินค้าบน eCommerce มากนักนะครับ จนถึง ประมาณสักสองปีที่แล้วนะครับ หลังในช่วงของโควิดเนี่ยนะครับ เริ่มมีการ เขาเรียกว่าชินกับการที่สั่งของในโลกของ eCommerce ในโลกของออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งเรามองว่าตรงนี้แหละจะเป็นจุดที่ ระบบ eCommerce ในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะแจ้งเกิดได้นะครับ อย่างที่ไม่ต้องแบบโอ้ขาดทุนมหาศาลแบบที่เคยเป็นมานะครับ ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
นะครับ เราก็เห็นว่า eCommerce แพลตฟอร์มของต่างชาตินะครับ ที่เข้ามาเนี่ย ก็เข้ามาแล้ว คอมมิชชั่นมันเติบโต <laughs> สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนผู้ขายเริ่มบ่นนะครับว่า สมัยก่อนมาแรกๆเนี่ยคอมมิชชั่นอาจจะฟรีนะครับขึ้นมาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้า เป็น สิบ จนล่าสุดเนี่ยหลายๆแพลตฟอร์มก็ขึ้นมาเป็น สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห จะเยอะไปนะสิบสอง
ครับ
สิบสามเปอร์เซ็นต์นี้คนขายจะเหลืออะไรนะที่ว่าจ่ายกันมากมายเลยทีเดียวเพราะว่าตอนแรกก็อาจจะ น้อยหน่อยแล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าจะเหลืออยู่ไม่กี่เจ้าแล้วขนาดนี้เรียกว่า MassOrder ก็เป็นผู้ท้าชิงคนใหม่ที่เข้าตลาดนี้นะคะทีนี้คือตัว business model หรือว่าโมเดลในการทำธุรกิจของ MassOrder เนี่ย ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นของคนไทยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็เลยมีการรวมตัวกันของ น้องๆนะครับที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็เราก็เห็นว่าที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับรวมถึงหลายๆประเทศเนี่ยนะครับเรื่องของ eCommerce เนี่ย มี user เกิน ครึ่งหนึ่งแหละนะครับประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหลายประเทศแล้วก็เห็นช่องว่างว่าตรงนี้ยังมีโอกาสในการที่จะมีแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นของคนไทยนะครับหลังจากที่ปีแล้วเนี่ยเราก็มีการ เขาเรียกว่าตื่นตระหนกกันว่าโอ้มี eCommerce แพลตฟอร์มของต่างชาติเข้ามาอีกแล้วนะครับจะเข้ามากินตลาดไทยหรือเปล่าจะนำสินค้าเข้ามาทำให้ผู้ประกอบการคนไทยเนี่ย เรียกว่าแข่งขันได้ยากขึ้นหรือเปล่านะครับเราก็เลย ซุ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ประกาศตัวนะครับเพิ่งที่จะเริ่ม launch ที่เป็น soft launch เนี่ยในช่วงของปลายปีที่แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่เรามองเห็นช่องว่างในตลาดนะครับที่เป็นสิ่งที่เรียกว่า group buying นะครับ group buying เนี่ยก็คือคอนเซ็ปต์ของการที่เราสามารถซื้อด้วยกันเป็นกลุ่มนะครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะซื้อของเนี่ยต้องซื้อเป็นจำนวนมากๆถึงจะได้ราคาส่งใช่ไหมครับแต่ว่าในยุคนี้นะครับเราเอาเทคโนโลยีมาช่วยรวมออเดอร์นะครับจากของเราเราอาจจะซื้อแค่ชิ้นสองชิ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากได้ราคาส่งเราต้องไปรวมเพื่อนๆมานะครับยุคนี้มันมีทั้งโซเชียลมีเดียมีทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะครับมีทั้งแพลตฟอร์มอะไรต่างๆมาช่วยนะครับเราสามารถที่จะรวมกลุ่มซื้อกันได้โดยที่อาจจะไม่ได้รู้จักกันก็ได้นะครับโดยที่เรามีข้อแม้ว่าผู้ขายเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะตั้งว่าอาจจะขายสินค้านี้ในราคาพิเศษราคาส่งเนี่ยเมื่อมีข้อมีการซื้อรวมกัน
ค่ะ
สิบชิ้นขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยนะครับรวมออเดอร์
นี่คือหมายความว่าคุณกิติคะเอ่อสมมุติว่าโนน่าจะซื้อของ จาก MassOrder เนี่ยคือจำเป็นไหมว่าต้องไปหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกันมาซื้อเป็นกลุ่มเนี่ยไม่จำเป็นใช่ไหมยุคนี้
ครับ ไม่จำเป็นครับตอนแรกเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะเป็นแนวคิดอย่างนั้นว่าสมมุติเรามีอ่าเขาบอกสิบชิ้นถึงขายเราเราไปจองไว้ก่อนเลยปึ้งชิ้นแรกอ่าเราจะมีการไปแชร์บนโซเชียลมีเดียของเรานะครับเพื่อนก็อาจจะเข้ามาคนที่เรารู้จักอาจจะเข้ามาแบบอ่าซื้อด้วยนะซื้อด้วยนะนะครับอันนั้นคือเลเวลหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
ตัวแพลตฟอร์มก็จะโชว์ว่าตอนนี้มีคนเริ่มซื้อแล้วนะอ่าอาจจะเป็นสามชิ้นนะครับขาดไปอีกเจ็ดชิ้นนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาร่วมกันซื้อนะครับจนกระทั่ง
อืมก็มีเพื่อนหนึ่งมีเพื่อนบนโลกโซเชียลมีเดียที่สองในตัวระบบเนี่ยเขาช่วยจัดการหาคนมาร่วมกับเราด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับถูกต้องใช่ครับระบบก็ช่วยหาเพื่อนอ่าที่ร่วมอุดมการณ์นะมาร่วมกันซื้อนะครับก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งว่ามาลุ้นกันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ถึงจะได้สิบชิ้นพอสิบชิ้นปุ๊บระบบก็จะแจ้งไปส่งไปที่ผู้ขายอ่าผู้ขายก็ได้รับออเดอร์เสร็จปั๊บก็ทำการส่งไปยังแต่ละท่านนะครับโดยที่เอาระบบเนี่ยมาช่วยจัดการให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ เออค่ะเพราะฉะนั้นคำว่าเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปเอ่อกรุ๊ป buying หรือว่าการซื้อแบบรวมกลุ่มเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องรวมสมัครพรรคพวกเข้าไปเยอะๆนะคือระบบเขาช่วยเราด้วยหรือว่าเราอาจจะโพสต์ขึ้นบนโซเชียลมีเดียของเราก็ได้แล้วก็มีคนมาอยากซื้อกับเราด้วยแล้วระบบก็ก็จะส่งไปที่ผู้ขายเลยแล้วเราก็จะได้สินค้าตัวนั้นมันจะถูกกว่าคนอื่นมากน้อยแค่ไหนยังไงคะในระบบการซื้อแบบนี้
ครับเราก็การันตีว่าราคาถูกที่สุดนะครับในในในทุก item ที่ที่มีการขายเพราะเราจะมีการตรวจด้วยนะว่าสินค้าเช่นเรามีอาจจะมีอ่าสินค้าแกด gadget ชื่อดังเนาะหรือแพ็กเกจท่องเที่ยวชื่อดังเนี่ยนะครับยกตัวอย่างนะครับตอนนี้คนนิยมอย่าง ไอโฟน สิบหก เนี่ยนะครับเราก็มีการบอกว่าการันตีว่าถูกที่สุดในตลาดนะครับถ้าคุณผู้ฟังนะสนใจบอกว่ากำลังหาตัว ไอโฟน สิบหก นะหรือว่าตัว Galaxy ตัวใหม่ นะครับที่แบบว่าสุดยอดมากเนี่ยนะครับอันนี้ถูกกว่าตลาดหลายพันบาทถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวเพราะว่าเราไปดีลในลักษณะที่เป็น group buying นะครับแต่คอนเซ็ปต์ของเราคือซื้อปลีกในราคาส่งหมายความว่าเราไม่ต้องเป็นซื้อทีละสิบเครื่องเราซื้อเครื่องเดียวก็ได้แต่ว่าเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ๋งกว่านั้นก็คือ เราใช้คอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าเป็น affiliate โปรแกรมด้วยหมายความว่าบางท่านเนี่ยอาจจะบอกใช้เสร็จแล้วนะครับซื้อมาแล้วอู้สินค้าดีมารีวิวนะมีการรีวิวแล้วก็แปะลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถที่จะได้ kickback ด้วยนะครับอ่า kickback เนี่ยมีสองประเภท kickback ประเภทว่าเราเป็นผู้แนะนำ อ่าทำคอนเทนต์ดีๆแล้วก็มีคนสนใจกดมาที่ลิงก์เราแล้วก็เข้าไปซื้ออันนี้เราก็จะได้เขาเรียกว่าค่าแนะนำ
อ๋อ
เนาะ อ่านี่ที่ค่าแนะนำนะ <laughs> ทำไปทำมาอาจจะได้โทรศัพท์ฟรีก็ได้
ได้ค่ะ อาจจะได้ อาจจะได้เงินจากระบบด้วยนะคะเนี่ยอืม
ใช่ครับในขณะเดียวกันก็จะมีระบบ Member ด้วยนะครับระบบ Member เนี่ยก็จะคอนเซปต์เป็นลักษณะที่ว่าอ่าถ้าสมาชิกอาจจะสมมติปีละสองร้อยบาทเนาะปีสองร้อยบาทเนี่ยเขาสามารถที่จะ
ค่ะ
ซื้อแล้วได้ kickback หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าเช่นเราซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งสี่หมื่นบาท ซื้อได้คืนสี่ร้อยบาทละนะครับอันนี้ก็เป็นอีก
ค่ะ อืม
อีกเขาเรียกว่า
สมัครสมัครสมาชิกต้องเสียค่าสมาชิกเท่าไหร่คะ
กลยุทธ์ อ่าตอนนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ เลย
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทสมาชิกตลอดชีพหรือเปล่าคะ
อ่าคิดเป็นรายปีครับซึ่ง ซึ่งบางคนบอกว่าโอ้สมัครแค่ซื้อชิ้นเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ รวมถึงสมาชิกเนี่ยเราอาจจะมี surprise deal ให้เช่นไปล่องเรือฟรีหรือได้สินค้าฟรีอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ
โอ้โห มีหลายเรียกว่าเป็น business model ที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเรียกว่าแบบนอกจากว่าคนขายก็ได้มาขายสินค้า คนซื้อก็สามารถซื้อสินค้าได้ในราคาถูกนะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีกลเม็ดเด็ดพรายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมีสิทธิ์ที่ว่าคนซื้ออาจจะได้เงินจากระบบด้วยนะคะว่าหากว่าเรามาโพสต์แล้วก็โอเคมีคนซื้อจากโพสต์ของเรานะคะ ระบบก็จะจ่ายตังค์เราด้วยอีกนะไอ้เป็นระบบสมาชิกอะแม้ว่าปีหนึ่งร้อยเก้าเก้าบาท
ใช่ครับ
แต่ว่าเกิดเราซื้อแล้วแบบอาจได้ลดสินค้ามากกว่าร้อยเก้าเก้าเนี่ย มันก็คุ้มเลยเหมือนกันนะคุณกิตติ โอ้โห
ใช่ครับ
คิดได้ยังไงเนี่ย โอ้คิดเก่งนะเนี่ย <laughs> นะคะ ทีนี้นอกจากอันนี้คือส่วนนี้เป็นโมเดลธุรกิจ ทราบว่าเหมือน MassOrder จะแบบสร้างแบรนด์ตัวเองขายสินค้าเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นยี่ห้อหรือแบรนด์ของตัวเองด้วยเหรอคะไอ้ตรงนี้เป็นยังไงคะ
ครับ
business model เป็นยังไงคะ
ครับเราใช้ concept เหมือนเหมือน Costco เนาะจริงๆเราเราเอาสิ่งที่เป็นทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์เนี่ยมารวมกันนะครับจุดดีต่างๆอย่าง Costco เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนคล้าย Makro ในในอเมริกาเนาะ
ค่ะ
นอกจากเขาจะเป็นร้านค้าที่ขายสินค้าที่เป็นเป็นลักษณะจำนวนมากๆแล้วเนี่ยเขายังมีสินค้าคุณภาพที่ไปคัดสรรมาเองนะหรือไปรับจ้างผลิตขึ้นมานะครับโดยตรงจากโรงงานที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับเราก็เอา
อือหือ
concept เดียวกันเพื่อที่จะมั่นใจว่าเราสามารถมีสินค้าที่นำส่งต่อลูกค้าหรือ member ของเราได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะครับ
ซึ่งอันนี้ซึ่งอันนี้จะมาเหมือนแก้ pain point ของผู้บริโภคนะที่ว่าซื้อสินค้าแล้วได้ไม่ตรงปกอะไรก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นของ MassOrder เองจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าจะเสียแบรนด์นะธุรกิจจะพังได้เนาะเพราะฉะนั้นก็คือป้องกันเรื่องการซื้อไม่ตรงปกได้ด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดซื้อในนามของตัว
ใช่ครับ
MassOrder ซึ่งอาจจะมีเป็นชื่อนี้หรือว่าอาจจะเป็นชื่อแบรนด์อะไรก็แล้วแต่นะคะเอ่อในส่วนของคนที่จะไปค้าขายกับ MassOrder ค่ะ เขาเรียกว่าคือเขาจะต้องจ่ายอะไรยังไงเขาจะต้องสมัครยังไง มีมีอะไรที่คิดว่าแตกต่างจากทั่วไปบ้างคะ
ครับผู้ที่สนใจเป็นผู้ขายเนาะนะครับจริงแล้วง่ายมากเลยนะครับสามารถที่จะสมัครเข้าไป
อืม
เข้าไปดู เข้าไปดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดใน iOS แล้วก็ Android เนี่ยนะครับรองรับสองทั้งสองระบบนะครับดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็จะมีช่องในการเปิดร้านนะครับการเปิดร้านเนี่ยต้องบอกว่าเปิดร้านได้ฟรีเลยนะครับก็คือ อ่าจริงๆเราจะมีเรื่องของการการันตีนะครับ ห้าพัน บาทให้กับผู้ที่อ่าเปิดร้านนะครับเพื่อมั่นใจว่า คนขายขายแล้วจะไม่หนีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในช่วงเปิดตัวเนี่ยสามเดือนแรกนะครับถ้ามาจากรายการของพี่แอดเนาะ แล้วก็มาจาก
ให้ฟรีเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวต้องรีบไปเปิดกันเลยนะคะเนี่ย
connection ผมนะ อ่า ใช่ให้เปิดร้านฟรีนะครับอันอันดับแรกนะครับในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยฟรีเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะค่าเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะครับตอนนี้นะครับเราใช้ concept ในการพัฒนาแบบ lean มากๆนะครับพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยียุคใหม่นะไม่ได้ใช้เทคโนโลยีซับซ้อนแต่ว่าใช้เทคโนโลยีที่ไม่ต้องใช้คนเยอะเพราะฉะนั้นต้นทุนของบริษัทเนี่ยต่ำมากๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถที่จะ ทำแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอมมิชชั่นได้ผู้ขายเสียแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เรื่อง payment เท่านั้นเองซึ่งระบบอื่นก็ต้องเสีย payment อยู่แล้ว นะครับแปลว่า
สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเหรอคะสองเปอร์เซ็นต์โอ้ก็ถือว่าต่ำมาก
ผู้ขายที่ประหยัด ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เฉพาะช่วงแรกหรือเปล่า
อ๋อตอนนี้เราเป็นนโยบายในระยะระยะยาวเลยครับที่จะ ทำให้ราคาตรงนี้ให้ต่ำที่สุดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยบอกว่าไม่ถนัดที่จะเปิดร้านเองอย่างผู้ประกอบการท่องเที่ยว โอท็อป อะไรต่างๆเนาะหรือสินค้าที่เป็นสินค้าของฝากนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาให้เราเนี่ยช่วย ช่วยเปิดร้านให้ช่วยขายสินค้าให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันถ้าเป็น คนที่เป็น content creator นะหรือเป็นสื่อหรือเป็นมัคคุเทศก์นะครับก็สามารถมาสร้างรายได้จากตรงนี้ได้เพราะเราเก่งเรื่องอะไรครับเราไม่ได้เก่งเรื่องผลิตสินค้าแต่เราเก่งเรื่องการ present นำเสนอนะก็สามารถมาทำรายได้ตรงนี้ได้นะครับ
อ้าวเหรอคะ content content creator เนี่ย ก็จะได้มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะเนี่ยเข้ามาค้าขายบนออนไลน์ในแพลตฟอร์มนี้ได้ด้วยนะคะเราใครที่ฟังอยู่เนี่ยอย่าลืมนะเข้าไปโหลดใช่ไหมแอปพลิเคชัน MassOrder นะที่ Play Store ที่ App Store นะคะ โหลดมา
ใช่ครับ
ก็ยังไงคะสมัครสมาชิกเหรอคะ เข้าไปสมัครสมาชิกหรือว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็น
จริงๆ จริง ยังไม่จำเป็นยังไม่จำเป็นครับ
ก็ไปกรอกข้อมูลใช่ไหมอืม
เข้าไปเข้าไปสมัครสมัครสมาชิกแบบฟรีได้ไม่ไม่ไม่ต้องเสียเงิน
อ๋อ
ครับเข้าไปได้ฟรีเลยแล้วก็หรือเข้าไปดูใน Facebook Page ก็ได้ครับ MassOrder เนาะพิมพ์ง่ายๆ M A S S แล้วก็ Order O R D R นะครับเข้าไปดูได้แล้วก็จะเห็นว่าวิธี
ติดกันใช่ไหมคะ Mass กับ Order ติดกัน
ติดกันเลยครับติดกันเลยครับ
อืมตอนนี้ก็มี Facebook แล้วนะคะอ่าแล้วก็ก็ไปโหลดแอปพลิเคชันได้นะคะเออทีนี้อ่าสินค้าล่ะคะที่ เน้นจำหน่ายเนี่ยมีมีมีโฟกัสหรือว่ามีมีสินค้าอะไรบ้างนะในช่วงการเปิดตัวเนี่ยค่ะ
ครับเริ่มต้นเราเริ่มต้นสินค้าอยู่ในสองกลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มที่หนึ่งจะเป็นกลุ่มพวกสินค้าทางอิเล็กทรอนิกส์เนาะเป็น gadget ต่างๆโทรศัพท์มือถือรุ่น top ๆเลยนะครับที่หลายคนกำลังมองหานะครับหรือว่าพวก iPad หรือแท็บเล็ตต่างๆนะครับตัวเนี้ยถ้าเข้าไปดูใน Facebook เนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุด นะครับก็สามารถซื้อในราคาที่ที่ดีที่สุดได้อันนี้การันตีนะครับถ้าท่านใดบอกว่ามีร้านที่ขายถูกกว่านี้นะส่งข้อมูลมานะครับเราก็จะคืนเงินให้นะในส่วนที่ต่าง
โห
<laughs> นะกล้าขนาดนั้น
ล่าช้าขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ครับ ใช่ครับแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนที่ผมมามี connection อยู่ค่อนข้างเยอะในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับสัปดาห์แล้วจะมีการ
ค่ะ ค่ะ
launch ออกมาว่าจะมีแพ็กเกจเรื่องท่องเที่ยวอะไรบ้างนะทั้งราคาพิเศษหรืออนาคตอาจจะมีอีเวนต์พิเศษที่เราเชิญสมาชิกไปเที่ยวฟรีด้วยอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทริปล่องเรือนะครับเป็นพูลวิลล่าหรือทริปกางเต็นท์นะครับเดี๋ยวจะมีเรื่อยๆที่ค่อยๆปล่อยออกมาทีละสัปดาห์ นะครับรวมถึงจะมีโรงแรมมีร้านอาหารนะครับตรงนี้ก็มีการที่ติดต่อพูดคุยกันไว้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็จะค่อยๆปล่อยออกมาครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวจัดรายการเสร็จเดี๋ยวสมัครสมาชิกเลยร้อยเก้าเก้า หาคุณกิติปิดท้ายดีกว่าเนาะใกล้เวลาจบแล้วก็อยากให้คุณกิติสรุปหน่อยว่า MassOrder เป็น eCommerce คนไทย จุดเด่นมีอะไรบ้าง และก็จะเข้าร่วมได้ยังไง
ครับก็ MassOrder นะครับเป็น eCommerce ตัวใหม่ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดเด่นก็คือเราเป็น Group Buying Platform นะครับที่ผู้ซื้อสามารถที่จะซื้อสินค้าแบบปลีกนะซื้อชิ้นเดียวสองชิ้นได้ในราคาขายส่งนะครับในขณะเดียวกันนะครับผู้ขายก็สามารถที่จะประหยัดนะฮะในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นนะครับรวมถึงสามารถที่จะเปิดตลาดกลุ่มใหม่ๆได้นะครับเพราะว่าผู้ซื้อเวลาเขาสนใจสินค้าเราเนี่ยเขาก็จะแชร์นะแชร์ให้มีคนมาช่วยช่วยซื้อให้ให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วยทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับผู้ซื้อได้สินค้าที่ถูกลงนะครับผู้ขายก็ได้ต้นทุนที่ถูกลงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ที่เป็น Content Creator เนาะเป็นอ่าเป็นสื่อต่างๆนะครับรวมถึง User เราเองนะครับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มนะครับแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับในช่วงที่ต้องบอกว่ายุคนี้นะครับเหนื่อยจริงๆนะครับในการทำธุรกิจนะครับเป็นเครื่องมือที่ต้นทุนต่ำนะครับแต่ว่าได้ผลจริงเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ
อย่าลืมนะคะ เมื่อเป็น eCommerce คนไทยต้องเสียภาษีใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ที่สำคัญคือว่า เป็นแพลตฟอร์มที่เสียภาษีถูกต้องนะครับจดทะเบียนถูกต้องแล้วก็รองรับเรื่อง Easy e-Receipt ด้วยนะครับรองรับ Easy e-Receipt ก็สามารถหักลดหย่อนภาษีได้นะครับสามารถเข้าไปใช้ได้เลยครับ
โอ้โห เรียกว่ามาทุกทางเลยนะ อี ดี ซี ก็รับด้วยนะ ที่สำคัญคือพอเป็น eCommerce คนไทยเนี่ยคือเสียภาษีถูกต้องนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางแพลตฟอร์มที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นะ เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าเขาจ่ายภาษียังไงเนาะ อันนี้ก็คือจ่ายภาษีชัวร์ๆนะคะ
ถูกต้อง
เอาละค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะได้มาอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ คุณกิตติวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับพี่แอดขอบคุณครับสวัสดีคุณผู้ชม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ